เอาละฮะอยู่ในสายนะครับเราไปพูดคุยกันเลยนะฮะท่าน นันทิวัฒน์สามารถนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับอยู่ในสายสวัสดีครับท่านนันทิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณสำราญครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับ
ครับ
ก็ขออัปเดตสถานการณ์เลยว่าเครื่องบิน 430 ไปถึงหรือยังแล้วก็การช่วยเหลือลำเลียง นักศึกษาไทยคนไทยมาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
เครื่องบินของกองทัพอากาศเดินทางไปแล้ว3ลำนะครับคือ
ครับ
Airbus 1ลำแล้วก็430อีก2ลำนะครับวันนี้อยู่ที่เจด้าเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
นะครับเรากำลังรอรับคนไทยกลับ มานะครับ ขณะนี้เนี่ยปัญหาความยุ่งยากก็คือว่า
ครับ
มันมีจำนวนคนที่มารอ ขึ้นเรือของทางการซาอุดีเนี่ยเยอะมาก
ครับ อือฮึ
วันนี้ต้องชื่นชมซาอุดีนะครับ
ครับ
ที่ จะเรียกอะไรมี
ให้ความช่วยเหลือเรา
เมตตามีให้ความช่วยเหลือ
อืม
คือไม่เลือกว่าเป็นใครนะครับ
อ๋อ
แล้วเขาก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมงานกับเราในการรับคนไทยทั้งหมดกลับมาแต่ปัญหาก็คือว่าคนที่อยากอพยพออกมันเยอะมาก
ครับ
นะครับ เรือมันรับไม่ได้ เรือลำแรกที่ผมเข้าใจว่าจุคนได้อยู่ประมาณ800คนคือเรือรบนะครับได้ 800คนเขาก็รับคนไทยมาแล้ว80กว่าคนนะครับ82คนถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด
อืม ครับ
ขณะนี้เนี่ย82คนกำลังเดินทางออกจากท่าเรือที่ซูดานเพื่อมาที่เมืองเจด้าของซาอุดีนะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งอาจจะเป็นพรุ่งนี้ถึงนะครับ
อืม
ส่วนอีก131คนถ้าตัวเลขไม่ผิดพลาดนะครับ
ครับ
ก็จะ รออยู่ที่ท่าเรือที่ซูดาน
อืม
นะครับตอนนี้อีก131คนยังมาไม่ได้นะครับ เชื่อว่าภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ลงเรือเพราะเรือเข้าไปเขาจอดคอยแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือแต่กรรมวิธีการเช็คชื่อเช็คอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความถูกต้องเท่านั้นเอง
ครับ
นะครับ
อืม
ครับก็พรุ่งนี้ก็จะน่าจะถึง เจด้าได้แล้วก็ทยอยเดินทางกลับ ครับผม
ครับ
นะครับ
ก็มี
ตอนนี้ก็อยากจะเล่าว่ายุ่งยากนิดหน่อยเพราะเหตุว่าเราไม่มีสถานทูตที่กรุงคาทูม
เชิญ อ๋อเหรอ
ครับ
นะครับที่ซูดานเรามีแต่สถานกงสุลกิตติมศักดิ์อยู่ที่นั่น
อืม
นะครับซึ่งเขาก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่ละ